นะครับพี่น้องครับ นะครับ MVP ให้กับหมอลำเสียงวิหคนะครับคืนนี้เลยพี่น้องครับตอนนี้เครื่องปั่นติดแล้วขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต ไล่ระเบิดเครื่องแป๊บนึงก็แล้วกันครับพี่น้องครับ
ในวันที่ไฟดับ
พี่น้องเด้
หัวหน้านกนะครับ
ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะเครื่องปั่นไฟมันดับนะครับ
มาหาแฟนๆด้านหน้าเวทีนะครับ
ว่าเกิดที่ยังขึ้นนะครับขอโทษพี่น้องที่หลายกันแล้วกันครับบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงจากพี่น้องแฟนๆด้วยนะครับ เอา หัวหน้าก็ออกมา
เขายืนตั้งโดนแล้วก็รู้ติ
ขอเสียงพี่น้องฮักเสียงวิหคดังๆนะครับ พี่น้องครับ สู้ๆแม่
เครื่องปั่นไฟดับนะครับทุกคน ไฟติดแล้วไฟติดแล้ว ดับอีกแล้ว เครื่องปั่นไฟ เริ่มจะน็อกแล้วครับ เอา
ไฟดับอีกแล้ว ยายาสิถูสู้บ่จ้า อยู่ฮอด อยู่ฮอดจบรายการบ่จ้า
อีหลาบ้านขึ้นอยู่
อยู่น้ำอีหลาบ่จ้า
อีหลาบ้านขึ้นอยู่
อีหลาถ้าได้ขึ้นอยู่จ้า อีหลาถ้าได้ใส่ชุดสวยๆให้ยาเบิ่งอยู่
เอาทำไมหนูไม่พูดต่อเลย
จะตอบได้ไงเนาะทำไมหล่อจัง
แต่ว่าเสียงผมเพิ่งกลับมาขึ้นแล้ว ไม่ต้อง
แฟนๆมารอ เยอะมากเลยครับทุกคน